โอ้โห เป็นยังไงล่ะครับ กู้ภัยหัวใจสู้ ลูกสาวผมเป็นนางเอกเรื่องแรกนะครับเรตติ้งออกมาแล้วนะครับ อันดับหนึ่ง สามจุดห้านะครับโอ้โหนะครับถือว่าเยอะนะครับเยอะนะครับเรตติ้ง สามจุดห้า เนี่ย นะครับแล้วก็ผมเชื่อว่ามันจะขึ้นไปเรื่อยๆนะครับนี่สตาร์ทแบบสูงมากเพราะปกติบางเรื่องก็ ศูนย์จุดห้า ศูนย์ นู่น หนึ่งจุดหนึ่ง ก็ว่าไปเรื่องแรกนะฮะนี่สตาร์ท สามจุดห้า นะครับไม่ธรรมดาเห็นไหมฮะผมกะไว้ เจ็ดจุดห้า เนี่ยผมโม้ <laughs> น้องเบสเขาเขาไม่อยากเล่นอยู่แล้ว พ่อดูไปพ่อก็ แอบร้องไห้นะขับรถมาคนเดียวร้องไห้ไม่ไม่ได้ละครเศร้านะร้องไห้ น้ำตาซึม โอ้ยลูกเราเก่งจัง <laughs> ภูมิใจในลูกนะครับภูมิใจลูกแต่ไม่บอกใครนั่งในรถขับมาดูคนเดียวชอบดูคนเดียวนะครับถ้าดูหลายคนเดี๋ยวน้ำตาซึมมันอายอายลูกอายเขาเดี๋ยวเขาแซวได้ ถ้าถ้านั่งอยู่ดูคนเดียวเนี่ย นั่งดูในรถคนเดียวเนี่ยหรือว่าดูในห้องคนเดียวเนี่ย มันมันจะมีความภาคภูมิใจ น้ำตา มัน ความภูมิใจอ่ะมันก็จะไหลออกมาเอง แต่ถ้าดูหลายคนเนี่ยเฮ้ยไม่มีนะประมาณนั้นไปนะครับ หนูก็ร้องไห้ตามค่ะ ขอบคุณครับอืม อืม ก็ อย่างอย่างหนังหนังไอแดงพระโขนงอ่ะ เราไปดูในโรงอ่ะ ก็น้ำตาซึมตลอดนะ ฉากมันหัวเราะนี่เราก็น้ำตาซึมคือมีความภูมิใจ
ชอบเด็กคนนี้ชื่อของขวัญดีนะแก้
จริงออกมาแล้วครับ เรตติ้งอันดับหนึ่งนะครับ
ใช่ของขวัญ
สามจุดห้า นะครับไม่ได้โม้นะครับขอบคุณครับ